สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับช่อง โอ๊ต จี ไอ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมน้องๆมาดู จุดบั้งไฟนะครับผมก็จะพาเข้าไปในงานนะครับผม บรรยากาศก็คนเยอะมากนะครับผมก็จะพาท่านเข้าไปนะครับผมเริ่มใส่แมสกันนะครับแมส
รถเด้อพอยัง
คนเยอะมาก ก็เลยครับเข้าชมเลยครับผม เอากันสั้นนะครับ มื้อนี้ไปใส่ครับผู้บ่าวครับผมมื้อนี้ครับ
อ๋อสบายดีครับ
เป็นยังไงครับวันนี้จะพาผมผมไปไปไปดูอะไรครับ
อ๋ออากาศร้อนมากเลย
คนเยอะมากนะครับผม
ช่องนี้ช่องนี้
ช่อง โอ๊ต จี ไอ ครับผม โอ้ครับผมผมเจอบั้งไฟนะครับบั้งไฟแสนนะครับผมบั้งนี้ครับเขาเพิ่งมานะครับผม ก็คนเยอะมากครับผม คนมากครับนี่ครับ บั้งไฟ โอ้บั้งไฟแสนนะครับผมพี่น้อง นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับผม คนเยอะมากครับผม ครับอาหารการกินก็มีนะครับผม ครับพี่น้องคนเยอะมากแออัดด้วยนะครับผม ฝั่งนี้เป็นเวทีนะครับผมเครื่องเสียง คนเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบ้างบ้างไฟก่อนนะครับผมดูไปดูฮะไปดูห้านก่อนไปดูห้านก่อน คนแออัดมาก ไปครับไปขั้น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 ครับพี่น้อง โอ้นะครับขี้ตมครับ คนเยอะมาก นะครับบ้างนี้กำลังจะเดินทางไปจุดนะครับอันนี้นะครับ ครับผม แอดเทวดา อันนี้คือค่ายบังแอดเทวดาครับผม นะครับมี เขาเปิดแค่สองฐานนะครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไป นะครับฐานนี้นะครับผมฐานสาม บั้งไฟแสนนะครับผม รอบรอบๆนะครับคนเยอะไหมครับพี่ชาย
มันเริ่มเหม็นที่มันหนีเลยดิ
เดี๋ยวรอเขาแต่งหน้าฐานก่อนนะครับผม อันนี้มีบั้งไฟ แสนนะครับผมมีฐานสี่กับฐานสามนะครับ โอเคครับได้เวลาจุดแล้วนะครับผม คนก็เริ่มถอยแล้วครับผม เราลงถอยครับ โอเคครับผมดูฐานนี้นะครับ ฐานสี่นะครับบั้งนะครับรอชมฐานสี่นะครับ นะครับเปิดงานแล้วครับผมดูครับ นะครับฐานสี่นะครับบั้งนี้นะครับ ถอยให้มากๆก่อนนะครับ ควันเยอะมากเนี่ยครับ ไปแล้วครับผมบั้งนี้ ไปแล้ว นะครับฐานสี่นะครับ รอสัญญาณนะครับผม โอเคครับฐานสี่พร้อมแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี่เขาบริต่อต่อนะครับพี่น้องเดี๋ยวขอโทษขออภัยด้วย คนเยอะมากนะครับ รอบๆแล้วครับดูครับ คนเยอะมากหน้าฐานนะครับผม ดูครับฐานที่สี่นะครับ ดูนะครับมาดูชมกันครับฐานสี่นะครับ จ้าจะดูดนมจวดๆไหม ฐานสี่นะครับ ไม่ได้สองร้อย ครับฐานสี่แล้วครับไปแล้วครับจุดแล้วครับเข้าแล้วแต่ไม่เป็นไรครับแต่ไม่ติด ครับหัวออกมา สามร้อยพี่โรดครับ สามร้อยพี่โรดบ้างเลย ไปแล้วครับพอเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ครับมาแล้วครับสวัสดีแล้วครับบ้างนี้ครับผมมาแล้วครับ โอ้โหครับ หยุดแล้วครับ
ทางนี้อาจ บังควันหน่อยหนึ่งเด้อ
ครับผมบางนี้สามร้อยมีไหมครับบางนี้ครับเวลาครับ โอ้โหครับเริ่มช้าๆครับเริ่มช้าๆลงมายังไม่สุดครับผม
หันออกมาทางพี่หัน
นะครับ ดูนะครับคนเยอะมาก
บังควันด้วยทันเด้อฟังพี่ แล่นหาช่องอยู่
ดูครับอันนี้ค่ายแอดเทวดามาแล้วครับผม
เมฆน้ำเงินนี่ท่าน ป่าดำนี่ท่านนี่
แอดเทวดาครับผมค่ายนี้แอดเทวดา
เบา
เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับ
ๆเรื่องตัวเบาๆ
ค่ายนี้แคท แอดเทวดาครับผม
เบาเหมือนเดิม เบาดีเบาดี
เบาดีครับเบาดีสามร้อยมีแน่นอนครับบังนี้ อันนี้ค่ายแอดเทวดาครับบางนั้นเมื่อกี้ที่ขึ้นไปแบบสวยงามมากครับผมดูดดมจดจวดครับพี่น้อง แต่มันไม่เห็นหรอกครับผมมันอยู่ไกลครับ คนเยอะมากครับ
สุดยอดปีศาจหางนะท่านเด้อ
ครับของค่ายแอดเทวดาครับ กำลังจะขึ้นสู่ฐานนะครับ แต่ ยังไม่เห็นลงมาแล้วครับอยู่ตรงไหนครับ สามร้อยเก้าสิบมีแน่นอนบ้านนี้ เขาได้บอกว่า ฮะ สามร้อยเก้า คนดีใจนะครับผม ดีใจครับดีใจ ดีใจครับผมดีใจครับ สามร้อยหกสิบนะครับเมื่อกี้เนี่ย ดีใจมากครับดีใจมาก อันนี้ครับรอของแอดเทวดาครับผม มารอรุ่นกันครับผม แต่งฐานเป็นที่เรียบร้อยครับผม ถอยออกก่อนนะครับผม นะครับฐานสามครับรอฐานสามมาแล้วครับผม นะครับดูฐานสามนะครับ รอฐานสามครับ อันนี้ยังเนี่ยสายจูดบนนี่ครับนี่ โอ้เขาจุดควัน รอท่านผู้ชมนะครับฐานสามบ้างนี้ฐานสาม คนเยอะมากครับผม
หางเครื่องครับหางเครื่อง
ครับผมเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ขึ้นไปแล้ว
ครับดูฐานสามนะครับท่านผู้ชมฐานสาม
เอ้ย ไป จวด เอาไปเลยกันเออ ดับเหรอ มันจะดับอ่ะ บอกมันดับเองบอกมันติดอยู่ โอ้ตรง
ดูของแอดเทวดาครับ เอาดำขึ้นสู่ฐานมาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันดึงครับช่วยกันดึงครับผม ขึ้นสู่ฐานนะครับ
ไปตีลังกา ไปตีลังกา
ดูแล้วครับ ท่านผู้ชมฐานสี่ บังนี้ฐานสี่แต่งฐานเรียบร้อย
ไปสองฐาน
ไม่ฐานเดียวเดี๋ยวดูฐานนี้ก่อน โอนกำลังจะพาครับผมพี่น้องเอ้ย บังไฟฝนตกส่วนนี้เบิ้งพี่น้อง เตรียมตัวครับไฟจุดเป็นที่เรียบร้อยครับดูไฟจากที่ฐานครับ ไปแล้วครับผม ดีใจมากครับผมดีใจมากครับผมดีใจค ดีใจมาก ดีใจมากครับดีใจมาก นะครับฝนมาก็มาครับ ฟ้าร้อง อ๋อ ครับ คนเยอะมากครับ บั้งนี้รอขึ้นฐานนะครับ
ไม่เห็นอยู่บ่ภาษามือน่ะ
ครับผม เอาผมไหมครับค่ายแอดเทวดาครับ เฮ้ยผมไปลงแล้วครับ ลงไว้เทวาค่ายนี่ แอดเทวดาเอาทำไมลงไวจังอ่ะ บรรยากาศฝนมาครับเอ้ยผมมาถึงฝนตก
อันดับสามอันดับสาม
มาแล้วครับฝนตกมาแล้วหาข้าวกินก่อน โอเคครับผมก็ได้เดินทางกลับแล้วครับเมื่อกี้นี่ฝนมันตกผมขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะไม่ได้ถ่ายเยอะมาก ครับช่วงนี้หน้าฝน ก็ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ก็ใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง โอ ที ไอ แล้วก็ช่องสวัสดีต้นน้อยด้วยนะครับ ช่องใหม่น้องใหม่นะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้าน อยู่นานไม่ได้แล้วฝนตก เป็นไงครับ คนเยอะมากครับบอกไว้ก่อนสนุกมากสนุกจริงๆ สนุกมากจริงๆครับแต่ว่าเสียดายฝนตกผมก็จะเดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับดีกว่าครับผมก็ ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่ หรือ เจอกันที่บ้านผมอาทิตย์หน้าครับผม อาทิตย์หน้าเจอกันอีก ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ก็มากับพี่ชายครับผมดูนะครับ
โอ้ฝนตกมากเลย เอารถออกมาเลยครับเอารถออกมาเลย
โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านครับก็ไปกันครับไป
เดี๋ยวฝนมันจะ